ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารนะครับ
ครับ
แหมท่านผู้ชมครับวันนั้นพูดออกอากาศไปบางท่านก็ไม่ได้ดูเสียอกเสียใจว่ารายการผมเนี่ยมีคนอยู่สองคนซึ่งดีมากๆ
ฮะ
ฮะ
เพราะคนคนนี้เป็นตัวขายของผม
ครับ
ครับ
ครับกล้องจับ
ฮะ
ขายนะฮะ
เลยเลยเป็นตัวขายของรายการของเรา
ฮะ
ขายขี้หน้านะครับขายขี้หน้าครับส่วนทางด้านนี้แน่นอนอยู่แล้วเป็น
เป็น
เด็กอ่าเป็น
เป็นให้คุณ
ฮะเป็นเด็ก
คุณ
เป็นคนให้คุณกับรายการของเรา
คนให้คุณ
ครับ
ครับให้คุณเดือดร้อนนะครับ
โอ
ครับ
้
ให้คุณเดือดร้อนนะครับ ไม่เหมือนกับคนนี้คนนี้ของผมตั้งใจตลอดมาเลยทำมาตลอดเป็นเด็กสร้างของผม
อะ ฮะ
เป็นเด็กสร้าง
สร้างสร้าง
สร้างอะไรฮะ
นะ
อะไรนะ
สร้างความเดือดร้อนนะครับสร้างความวุ่นวายสร้างความยุ่งยาก
โอ้ยไม่ใช่หรอก
ข้าวของพังพินาศในรายการ
แต่ว่ารายการเรามี
เห็นนะเห็นหรือยัง
อ่าเปล่าล้อเล่น
ฮะ
แต่รายการเรามีเนี่ยสี่คนนะครับผมอัน
สี่คน
อืม
นู้นตัวขาย
ตัว
ใช่
อันนี้เป็นเป็น
ขายตัวตัว
เป็น
ตัวให้คุณ
ให้คุณ
ให้คุณ
อันนี้ตัวสร้าง
เด็กสร้าง
สร้างอันนี้เป็นตัวยืน
อ๋อยืนอะไร
ตัวยืน
อ่า
ฮะ
นี่คือตัวยืนยืนแก่ๆมีกล้ามอยู่ข้างหนูนี่แหละครับ
ยืนแก่ๆว่าเหรอ
โอ้ยยืนแก่ๆว่าน่าเกลียดมากเลย
ไอ้ยืนแก่ๆ เออยังไงเนี่ย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ร้านนี้มาสอนเราทำอาหารเป็นร้านเก่าแก่มากๆร้านนี้คือฉั่วคิมเฮงนะครับถนนพัฒนาการ
ครับ
แต่ฉั่วคิมเฮงจริงๆมีหลายสาขาด้วยกันนะเริ่มแรกเรารู้จักฉั่วคิมเฮงนี้ก็คือท่าดินแดง
ครับผม
ครับ
แล้วก็มาพัฒนาการแล้วก็มาลาดพร้าวเขาดังมากเรื่อง
นะ ครับ
รถเยอะมากร้านเนี้ย
ของ ห่าน
ฮะ
เขาขายห่านแต่ผมไม่ได้มาสอนท่านผู้ชมทำห่านนะ มันจะวุ่นวายนะผมมาสอนทำเมนูนี้ครับอร่อยสุดๆที่ร้านนี้สาขาพัฒนาการคือตับผัดต้นกระเทียม
โอ้โห
เขาทำยังไงถึงอร่อยขนาดนี้ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุรินทร์ชัยวิวัฒน์จากร้านฉั่วคิมเฮงถนนพัฒนาการครับ นี่ฮะ
มาแล้ว
มาพร้อมกับของเลยฮะ
มา มา
คนแรกที่
นี่ฮะ
ด้วย
เอามาให้เราด้วย
นำ มาเลยฮะมาเลยเอานี่เลยนะครับเชิญทางด้านนี้ครับ
อ่าเชิญครับ เนี่ยมา
คุณสุรินทร์ครับร้านเราจริงๆเนี่ยพี่น้องกันหมดเลยใช่ไหมทั้งสามเจ้าใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ จริงๆตั้งแต่สมัยคุณปู่แล้วฮะ
คุณปู่
อืม
รุ่นผมนี่เป็นรุ่นที่สามต่อไปเป็นรุ่นที่สี่แล้ว
โอ้โห
เกือบร้อยปีแล้วครับ
เกือบร้อยปีจริงๆนะ
ไอ้เรื่องห่านพะโล้เกือบร้อยปีครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วจริงๆแล้วรุ่นคุณปู่ตอนแรกมามาขึ้นที่ท่าดินแดง
ใช่ครับ
ตอนนั้นท่านว่ายน้ำมา
เฮ้
ว่ายน้ำมาอ้าวไม่ใช่เหรอ
ยหาดเรือสำเภามั้ง
ไม่ได้ว่ายน้ำมา
ครับ
ท่าดินแดงแล้วก็พัฒนาการแล้วก็ลาดพร้าวแต่เมนูที่จะสอนในวันนี้เนี่ยคือเป็นตับ
ครับ ใช่ครับ ครับอันนี้มีที่ฉั่วคิมเฮงพัฒนาการเท่านั้น
นะเป็น นี่นี่นี่ของเขาเรียกว่าของเขาเรียกว่าง่าย
เป็นตับอะไรครับเนี่ย
ครับ ตับหมูครับ
ๆเป็นตับหมู
ครับ
แต่คุณรู้จักตับไหม
ตับรู้จักฮะ
ตับเป็นยังไง
ตับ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 อ่ะเที่ยวกันไหม
อ๋อ
นี่รู้จักตับไหมครับ
เออ
ครับ
รู้จักป่ะครับ
รู้ถ้า
ครับ
ถ้ารู้จักทำยังไง
ถ้ารู้จักก็ตับตับตับ
ตับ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 
ตับตับตับ
ตับตับ รู้จักใช้ได้อย่างนี้ใช้ได้รู้จักตับเหมือนกันนะ
เออเอาเอา
เขาทำตับผัดกระเทียมได้อร่อยมากๆเขาทำอย่างไรอ๋อเดี๋ยวก่อน สาขาพัฒนาการอยู่ตรงไหนอะ
อ๋ออยู่ใกล้สี่แยกคลองตันครับ
ใกล้สี่แยกคลองตัน
ครับ
ไปก็เห็นเลยใกล้สี่แยกคลองตันฉั่วคิมเฮงสาขาถนนพัฒนาการ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับ
เรามาดูพร้อมๆกันเลยครับ
โหคนเยอะ
ตับผัดต้นกระเทียม นี่คือที่ร้านของเขานะครับตอนนี้นี่คือเครื่องทั้งหมดถามว่าทำอย่างไรนะฮะเราจะ เริ่มต้นจากตับก่อนเลย
ครับ
ตับอะไรครับ
ต้องต้องเลือกตับที่อ่อนนะครับแล้วก็ล้างให้สะอาด
ครับ ครับผม
นะครับ
ตับหมูใช่ไหมครับ
ตับหมูครับใช่ครับ
ล้างให้สะอาดนะครับ
ต้องเป็นตับอ่อนนะครับ
ต้องเป็นตับอ่อนเท่านั้น
ครับ
นะครับล้างให้สะอาด
แล้วต้องสดนะฮะสำคัญที่สด
และต้องสดอ๋อต้องสด
สำคัญมากครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาตับเนี่ยมาสไลด์
มาสไลด์
ให้ชิ้นค่อนข้างหนานิดหน่อยนะ
ค่อนข้างหนา
ครับ
นะฮะ
เพื่อให้มันอมน้ำนิดหน่อย
ครับ อืมอืมไม่งั้นเวลาถ้าเกิดไปทอดไปทำอะไรแล้วมันแห้งไม่อร่อยต้องหนาหน่อยหนึ่งคราวนี้กระเทียมครับ
นะครับ มันจะแห้งฮะ ใช่ ครับ กระเทียมต้องเอาที่โคนมันนะครับใช้โคนมัน
ต้นกระเทียมใช้แต่โคนอย่างเดียวเท่านั้น
ใช้โคนมันแล้วก็ต้องคลี่ออก
อย่างก อย่างงก
นะครับ
ที่เหลือไม่เอาไม่ใช้เมนูนี้ใช้แต่ต้นเห็นไหมใช้แต่โคนอย่างเดียว
ครับ ใช่ไหมฮะ ครับแล้วก็คลี่ใบครับ
ครับคลี่ออก แล้วก็ตั้งน้ำ
แล้วเอาตั้งน้ำให้เดือดๆเอาตับ ลงไปลวกสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอาไปลวกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่าให้มันสุก
แล้วก็สะดุ้งน้ำเย็นนะครับเพื่อให้มันไม่แข็ง
สะดุ้งน้ำเย็นเลย อ๋อให้มันไม่แข็ง
นะครับ ครับ
พักไว้คราวนี้ทำแล้ว
พักไว้ครับ
ส่วนผสมของการทำมี
ก็มีน้ำตาล
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายแล้วก็มีน้ำมันพืช
น้ำมันพืช
นะครับซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสนี่ภาพจริงนะท่านผู้ชม
จริงครับและนี่ก็น้ำมันหอยครับ
และ น้ำมันหอยตามจำนวนที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เลยนะไม่มีอย่างอื่นกว่านี้อีก
ครับ ครับใช่ครับ
ตั้งกระทะ
ร้อนๆแล้วก็ใส่ลงไปในใส่ลงไปก่อนเครื่องลงไปก่อนแล้วก็เอาต้นกระเทียมนะครับใส่ลงไปครับ
ใส่เครื่องเนี่ยลงไปก่อน เอาต้นกระเทียมใส่ลงไป
แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ตับหมูลงไป
ใส่ตับเมื่อกี้ลงไป
นะครับให้ไฟร้อนๆนะครับแล้วก็เอา
ตั้งขันนี้ให้ไฟร้อนเลย
อ่าแล้วก็เอาน้ำสต๊อก
ใส่น้ำสต๊อก
ครับ
ใส่ลงไปผัด
แค่นี้เองแหละครับผัดแล้วก็เข้ากันแค่นี้
ให้เข้ากัน แค่นี้เองเป็นอันเสร็จสิ้น
ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นลองชิมดูครับอร่อยครับ
ตับ ผัดต้นกระเทียมครับ ทำไม
สามารถทำกินเองได้เลย
ถูกต้องทำไมผมถึงเอามาสอนเพราะว่ามันทำกินเองได้เลย
ครับครับ ได้เลยครับ
เย็นนี้กลับไปบ้านทำได้เลยใคร
จริงๆความหมายถ้าภาษาจีนมันมีความหมายมาก
อ๋อเหรอ
ว่า
อันนี้นะครับเขาทุกครั้งที่มีตรุษจีนหรือศาสตร์จีน
ครับ
ทุกจานจะต้องมีอันนี้ครับ
อ๋อตับผัดกระเทียมเนี่ยเหรอ
ความหมายก็คือถ้าภาษาแต้จิ๋วเขาจะพูดว่า ตือกัวชาสึงเจี๊ยเล่าอูจีคึง
อ๋อ
กินแล้วมีเงินเหลือครับ
อ๋อ
อ๋อ มันเลยมีความหมายผมก็เลยคิดว่าทำ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
อ๋อ
มัน
ร้อนร้อน
แล้วใจเย็นฮะ
ความหมายมันอยู่ตรงเนี้ย กินแล้วมีเงินเหลือ
เจียว่าจิ
อ๋อกินแล้วมีเงิน
อ่ะ
อ๋อ
ตือกัวชาสึง
ตือ
ตือกลัวแปลว่าตับ
เจี๊ย
อ่า
เจี๊ยเลี้ยวอูจีคึงกินแล้วมีเงินเก็บอะไร
ยาเจียแล้วอูจี
อ๋อเจียแล้ว
อ๋อครับ
อูจีคือ
อูจีคึง
อ่า
อ่า
ตีกวนจาซือ
อ่า
เจแล้วจีจูซึงเออกินแล้วมีเงินเหลือแต่นี่ถ้ากินแล้วมีเงินเหลือแต่ว่าก่อนจะกินต้องทำไงหนึ่งเลือกกระเทียมก่อน
ต้นกระเทียม
กระเทียม
นี่โอ้โห
นะฮะ
ท่านผู้ชมเมนูที่เขา
คุณเอ้ย
ใหญ่มาก
ทำเนี่ย เดี๋ยวระวังนะฮะเขา
อ่า
อ่า
เวลาเขาทำเนี่ยเขาไม่งก เขาไม่สนใจเลยว่าตรงนี้จริงๆกินได้หมดเลยนะแต่ในเมนูนี้ไม่อร่อย
ใช่ครับ
อันนี้แข็ง
ไม่ใช้ไม่ใช้กินได้ครับเขาผัดกินได้แต่ไม่เอาเขาเอาแค่นี้
กินได้ครับกินได้ครับ ครับประมาณนั้นครับ
แค่ที่ผมทำมืออยู่ประมาณนี้ก็คือหนึ่งข้อ
ครับ สองข้อสามข้อครับประมาณนี้
สองข้อประมาณสามข้อไม่เกิน
ครับ
มาหมายถึงจากข้างล่าง
สาม ใช่ข้างบนเขาไม่ใช้เลยเขาเอาออกไปเลยจาก
ครับจากโคนครับ
ไม่ใช่เดี๋ยว
เมนูนี้
เดี๋ยววันหลังหนูจะไปเก็บฮะ
ไม่ใช่เขาก็เก็บไปทำ
อ๋อ
เมนูอื่น
อ๋ออ๋อ
เขาวิธีการ
ไต่โก้เชียวลือสื่อดังแป๊ะ
เออใช่แต่แป๊ะเลือกเชงจะไปเชงเชงเชง
นี่ต้นหอม
เนี่ย
ไอ้กระเทียม
กระเทียมไอ้เจ็บป้า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะทำต้องไม่งกต้องทำตามนี้ก่อนถูกไหมครับ
ใช่ครับ ครับครับ
เมื่อทำได้แล้วเรียกว่าตอนนี้เลือกตับ
อ่าเล็กจับ
ครับ
ครับผม
คุณอ๋อครับ
ฮะ
ในฐานะที่คุณเคยกินตับบ่อยๆ
ตับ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 โหดูนะฮะ
ตับเวลาเราเลือกเราเลือกไงครับ
ครับให้ให้ดูความสดนะครับอ่า
ดูความสด ดูความสดที่ว่าท่านคงเลือกเป็นอยู่แล้วคือมันมันมันนี่แหละไม่ใช่แห้งกระด้างสีเลือดต้องสดใส
แล้ว มันนะฮะ ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สีเลือดต้องใช้ได้ชัดเจนแล้วไม่มีเลือดไหลนอง
ครับ
ฮะ
นะฮะมีนะฮะเขาเขาตัดตับไม่เป็นตัดไม่ดีตัดขั้วไม่ถูกต้องเลือดมันจะซึมออกมาหมดเลย
อ๋อมันขวาง
ใช่ครับ
ครับ
พวกนั้นใช้ไม่ได้
นี่ถือว่าถือว่าตับแบบสมบูรณ์มากเลย
นี่ตับสมบูรณ์นี่แล้วก็ต้องเลือกตับเด็กนะครับ
ครับ
ตับเด็ก
กินตับทั้งทีต้องตับอ่อนไง
อ๋อตับอ่อน
อ่อนๆ
ตับแก่ไม่อร่อย
ไม่อร่อย ตับตับแกแม่ไปช่อนเอาไว้บ้านเนี่ยไม่ต้องกินกินตับ
อะไรไก่
เด็ก
เด็ก
ตับเด็กอ๋อตับเด็ก
ตับอ่อนนะครับ นอกจากนั้นไม่มีอะไรที่จะวุ่นวายแต่
ใช่ฮะ
ง่ายๆครับ
ตอนผัดมีเคล็ดลับจริงๆตอนตั้งกระทะ
ใช่ครับ
ไฟขึ้นมา
ครับ
ครับ
ให้ไฟร้อน
ครับ
ใช่ครับ
ร้อนหน่อยหนึ่งก่อนแล้วเอาเครื่องที่เมื่อกี้บอกแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปก่อน
ลงไปก่อนครับ ครับ
ครับ
พอมันตึ๊บปุดๆขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ครับ ครับแล้วก็ใส่กระเทียม
เอากระเทียม
แล้ว
เอาตับใส่
ครับ
เร่งไฟ
เร่งไฟให้เต็มที่
เร่งไฟเต็มที่เอา
แล้วก็เอาน้ำสต๊อกใส่ลงไป
น้ำต๊อกใส่ไฟมันขึ้นบูมขึ้นมา
ปึ๊บขึ้นมานะครับ
ผัดต่ออีกนิดเดียวใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับ
มา
มา
ขออนุญาต
ถึงเวลาแล้ว
ครับเชิญครับเชิญครับ
นะครับ ขออนุญาตครับ
ถึงเวลาแล้วครับ
อยู่ตรงนั้นเลยครับไอ
อ่า
ถึงเวลาแล้ว
เฮียฮะ
คือถ้าผัดนานไปมันก็จะแข็ง
ถูก
แข็งฮะ
มากนะ
ต้อง
อืม
ใส่พัวเหล่าชิงชื่อเจง
ขออนุญาต
เอาเป็นว่า
อายอายแทนคนจีนจริงๆ
คุณคุณไม่ต้องพูดตรงนั้นเลยคุณอ๋อผม
เออ
อ๋อ
ถามคุณว่าการกินตับต้องกินตับอะไร
กินตับเด็กครับ
เฮ้ยตับอ่อน
ตับอ่อน
พูดจาไม่รู้เรื่องเอากินไป เออ
ผมไม่
ต้องกระเทียมก็กรุบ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 อืม
อืม
อ่าอ่าฟังอ่ะ
ต้นหอมต้นกระเทียม
อร่อยจริง อร่อยบ้าเลือด อร่อยบ้าเลือด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
อร่อยจริง
อีกคำหนึ่ง
รสชาติดูดิ พอดีไหม
รสชาติ
อืม
ไม่ได้บ่งบอกไปทางหนึ่งทางใดชัดเจนแต่มันรวมกันแล้ว
อืม
กลมกล่อม
เรียกว่าเป็นอาหารที่ ชัดว่าจะต้องเป็นอาหารเมนูนี้เท่านั้น
Perfect
มันจะต้องเป็นตับผัดต้นกระเทียมเท่านั้นออกมารสชาติแบบนี้
ใช่
โอ้โหเนี่ยครับมันต้องรสชาติแบบนี้เท่านั้น
โอ้โหนี่ก็เรียกตับสองชั้น
สามชั้นเลย
สามชั้น ตับเด็กสามชั้น นี่
ผมไม่เคยทำแบบนี้ออกอากาศเลยนะคุณผู้ชมครับ
อืมทุกวันเลย
กินตับ กินตับอะไรขนาดนี้
เออเออกินตับคุณเออเออเออ
เอากินกินเร็ว แล้วคุณจะได้รู้
ใส่ชั่วเหล่าเพลงโบมีเงินเหลือ
บ้าแล้วสวดเป็นพระจีนไม่ได้ไม่รู้เรื่อง กินเข้าไปกินเข้าไปเดี๋ยวเงินหมด
ขอโทษครับขอโทษ
เชื่อผมหรือยังท่านผู้ชมเป็นตัวขายรายการจริงๆขายขี้หน้าครับ
เร็ว แม่ผมจะบอกให้ จุดเด็ดของเมนูนี้นะไม่ต้องใส่รสชาติเยอะตามที่เถ้าแก่เขาบอกเลยเพราะ
โอ้โหอร่อยจริงๆครับ
ครับ
อะไรรู้ไหม
อืม
รสของตับเนี่ยมันมีความหอมหวานไอ้เจ้าต้นกระเทียมมันก็ส่งรสชัดเจน
ตับ อืม
อืม
แค่รสนัวนัวถั่วถั่วไถไถพอแล้วกระเทียมกระเทียมไม่ใส่พริกไทยไม่ใส่ไม่ต้องไปใส่อะไรแล้วนะ
ครับ
อร่อย
แค่นี้พอ
ง่ายๆนะครับครับ
อืม
อย่าไปปรับนะอันนี้อร่อย
อย่าไปใส่
อย่า
มาก
อะไรเลย
ปรับนะเมื่อกี้ตอนออกก่อนออกรายการผมยังถามเลยว่ามีการ
ใส่กระเทียมไหม
ใส่พริกไทยพริกไทยหมายถึงต้นกระเทียมมันมีอยู่แล้วแล้วจะใส่กระเทียมไหมทำไม
พริกไทยไหม อ่าใช่
จ่ายปัว
อย่า
ติงปัวจิงเกียปัวที่กระโปดไอโคร มันอร่อย
อ่ะ
ฮะ
พี่ว่าเราต้องกระเทียมตีหนูอ่ะคุณผู้ชมเห็นด้วยอ่ะ
วัดวัดมานี่เลยมาอย่านิสัยอย่างนี้อย่านิสัยอย่างนี้
โอ้ยขอโทษขอโทษ
อย่าอย่าทำอย่างนี้กับคน
ขอโทษผมขอโทษ
ใช่ใช่ไม่ดีไม่ดี
นะจะทำอีกเปล่า
มันจะไม่ทำไม่ทำแล้วครับไม่ทำ
เอา
อย่าทำไม่ทำแล้วไม่ทำ
เอาครับ
ฮะ
อย่าลงโทษพี่ณวัฒน์เลย ยิ่งลงโทษพี่ณวัฒน์หนูรู้สึกหนูเจ็บยังไงไม่รู้
เออ
เจอครับเจอครับ
เจอครับ ท่านผู้ชมไปทำที่บ้าน มันอร่อยจริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุรินทร์ขอขอบคุณร้านฉั่วคิมเฮงถนนพัฒนาการเมนูนี้สุดยอด
ใช่ เออ
ครับ
ผมไม่คิดว่ามันจะทำง่ายขนาดนี้
ง่ายเลย
ใช่
แต่มันอาศัยความรวดเร็ว
ครับ ใช่ครับ
ในการทำและต้องทานเลยนะ
แต่ต้องกินร้อนๆนะต้องกิน
ใช่ครับ
ต้องกินไม่ใช่
ร้อนๆนะ
ทานเลยต้องร้อนๆฮะต้องร้อนๆไม่
ทำเช้าแล้วกินเย็นนะ
ไม่ได้ไม่
ไม่
ได้ครับ
ได้
ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ถ้าทำเช้าแล้วกินเย็นก็จะไม่
พูดภาษาจีนโอ้
ชีทัวพุ่งทิ้งผ่าไปโก้
เปล่าจริงก็ ผมพอจะพูดได้เรื่องไหมพี่ภาษาจีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงียบเงียบฟังแกอีกครั้งเอาชัดๆเอาชัดๆ
ไม่ใช่เหรอ เอออีกทีอีกทีท่านผู้
เอาชัดๆ
เอา
ชมฟังนะ
นะครับ
รู้เรื่อง
ตือกัวชาสึ่งเจียแล้วอูจีขึง
อ่า ผมจำได้แค่เจียแล้วอูจีขึงอ่า
คือ
<laughs> โอ้ชัดเจนนะชัดเจน
กินแล้วมีเงินเหลือ
อ่า
อ่ะกินแล้วมีเงินเหลือ
อ่า
อ๋อ
สำคัญมาก
วันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยมาก อร่อยมากโอ้โหเด็ดเด็ด ฝาอบลมร้อนแจกท่านผู้ชมเครื่องละหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
ครับ หนึ่ง รวมแล้วทั้งสิ้นหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งหมื่น
หมื่น
หมื่น
สอง
สอง
สองพันเก้าร้อยบาท
พันเก้าร้อยบาท
เอาไปเลยครับแก้วนี่แก้วอย่างดีนะครับแก้วทนทานนี่นะครับ เห็นไหมฮะอ้าวแตกเลย
ยังใหญ่
ยังยังไม่แตกขนมปังสังขยาครับ
เฮ้ย
คือหนานุ่มและมีใย
ไม่ต้องนึ่งและมันไม่แข็ง
ฉ่ำมากแล้วขนมปังนุ่มคุณผู้ชม
ใช่ใช่ใช่
สังขยาไหลเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวเลย
ว่า
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน